ยื่นคำให้การต่อสู้คดีฉ้อโกงนะครับ จากคดีที่ทนายเจรับทำอยู่นะครับ ก็คือคดีฉ้อโกงนะถูกฟ้องมาจากตอนแรกเนี่ยนะฮะ ทุนทรัพย์ที่ฟ้องมาประมาณ5ล้านนะครับ แต่ว่าทางโจทก์เนี่ยมีการแก้ฟ้องนะครับ ก็หักลบกำไรออกไปนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ2ล้านกว่านะฮะจำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้นะครับ ประเด็นก็คือว่า ชั้นไต่สวนมูลฟ้องเนี่ยเบื้องต้นศาลมีคำสั่งประทับรับฟ้องนะครับ ซึ่งผมมักจะเน้นย้ำอย่างนี้นะครับว่า แม้จะ แพ้ในยกแรกไปนะครับ ก็คือศาลประทับรับฟ้องคือในชั้นไต่สวนมูลฟ้องเนี่ยศาลดูแค่ว่าประเด็นเนี่ยมีมูลหรือเปล่า เพราะว่าจำเลยเนี่ยยังไม่สามารถเอาพยานหลักฐานทั้งหมดนะครับ เข้าไปนำเสนอศาลได้นะครับทำได้แค่ส่งทนายนะครับ แต่งตั้งทนายความไปซักค้านหรือไต่สวนมูลฟ้องนะครับ ปรากฏว่านะฮะเมื่อวานนะครับก็ไป ทำคำให้การไปยื่นศาลนะครับ ก็คือปฏิเสธนั่นแหละนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะให้การเนี่ย ผมก็ขอเจรจากับทางฝ่ายโจทก์นะครับ ฝ่ายทนายโจทก์ตัวโจทก์ตัวผู้เสียหายเองเนี่ยไม่มาศาลนะครับ ก็ ดีลกันนะครับ ผ่านทางทนายโจทก์นะครับ ตอนแรกก็เสนอไปนะครับว่าเฮ้ยมันจะ haircut ได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าขนาดคดีที่ผมเป็นโจทก์ฟ้องคนอื่นนะครับ ลูกความผมเนี่ยยังไปลดให้เขาได้เลยนะครับ เป็นโจทก์นะฮะเพราะฉะนั้นคดีเรื่องยอดเงินเนี่ยนะคนเคยทำมาธุรกิจด้วยกันเนี่ยมันลดกันได้หมดเลยครับนะก็เสนอไปถ้าสามารถ haircut ได้ก็เปิดตัวเลขไปประมาณ 1.5 ล้านนะครับ ปรากฏว่า ทางโจทก์เขาไม่เอานะครับ เป็นตัวเลขเท่าไหร่เขาก็ไม่เอาทั้งนั้นนะฮะจะเอาเต็มอย่างเดียวโอเคครับ เอาเต็มแล้วมึงไม่ฟ้องแพ่งล่ะมึงฟ้องอาญาทำไมนะครับ นะคือถามว่า เขาคงจะมั่นใจเต็มประดาครับว่าคดีเขาจะ ชนะคดีนะครับ ชนะยกแรกไม่ได้หมายความว่ายก2ยก3คุณจะต้องชนะเสมอไปนะผมก็มีหลักฐานที่ผมจะต้องไปสู้คดีนะครับ ในเมื่อมันไม่สามารถเปิดโต๊ะเจรจากันได้เขาอยากให้เรารับสารภาพอย่างเดียวครับ ผมเลยบอกว่าเฮ้ยมันรับไม่ได้คุณฟ้องมาตั้ง11กรรม ถ้าคุณฟ้องมาแค่กรรมเดียวเนี่ยผมให้ลูกความรับสารภาพ แล้วก็ในส่วนของยอดเงินเนี่ยให้ทำสัญญายอมกันแล้วนะครับ ก็คือทำรายงานกระบวนพิจารณาว่าจะจ่ายกันอย่างไรนะครับ แต่ในเมื่อนะฮะฟ้องมา11กรรมเนี่ยมันอันตรายเกินไปที่จะให้ลูกความไปรับสารภาพแล้วก็ยินยอมชดใช้เนี่ยถ้าเกิดนัดใดนัดหนึ่งที่ไม่สามารถหมุนเงินได้ทันนะครับ นะแล้วก็มันวางศาลโดยที่ยังไม่แบบเงินเนี่ยยอดเงินยังไปไม่ถึงไหนเนี่ยผมก็มองว่า มันเป็นผลเสียกับทางลูกความของผมนะผมก็ต้องรักษาผลประโยชน์ของทางลูกความผมนะใครจะมองว่าผมเป็นทนายจำเลยเป็นทนายให้คนผิดหรืออะไรก็อันนั้นก็เรื่องของคุณนะฮะตราบใดที่คุณไม่ถูกฟ้องนะไม่ถูกบิดสำนวนมาฟ้องนะครับบิดข้อเท็จจริงมาฟ้อง คุณไม่รู้สึกหรอกครับนะฮะ แต่วันใดวันหนึ่งที่คุณทำธุรกิจอยู่ดีๆ นะมันไม่มีปัญหาหรอกพอไม่มีเงินเนี่ยมันจะมีปัญหานะธุรกิจมันล้มเนี่ยแทนที่เขาจะไปฟ้องคดีแพ่งเขาเสือกฟ้องคดีอาญามาครับเพื่อเอาคดีอาญามาบีบซึ่งผมมองว่ามันไม่ถูกต้องเวลาผมรับคดีมาเนี่ยคดีไหนเนี่ยไปคดีอาญาได้ผมก็ฟ้องอาญาให้แต่คดีไหนที่ ผมบอกว่าเฮ้ยมันมีความเสี่ยงนะต่อให้ศาลประทับรับฟ้องไปเนี่ยบางทีคดีบางคดีเนี่ยประทับรับฟ้องยังยากเลยบางคดีเนี่ยศาลดีดออกตั้งแต่ชั้นตรวจฟ้องด้วยซ้ำนะฮะ อย่าพยายามที่จะไปบิดคดีแพ่งให้กลายเป็นคดีอาญาครับเพราะท้ายที่สุดถ้าพยานหลักฐานของฝ่ายจำเลยเนี่ยเขาไปโผล่ในศาลนะครับ ถ้าเขาสู้คดีขึ้นมาถ้าเขาไม่ยอมขึ้นมา ศาลยกฟ้องมาคุณมีโอกาสที่จะถูกฟ้องกลับได้อีกนะครับอันนี้เรามัดระวังเอาไว้ผมมักจะเตือนทางลูกความที่จะฟ้องคดีอาญาอย่างนี้เสมอนะในกรณีที่ข้อเท็จจริงเนี่ยมันไปยากนะครับ นะแต่ถ้ามันไปได้ผมก็ไปให้นะแต่ถ้ามันไปไม่ได้ผมก็จะบอกว่ามันมีความเสี่ยงที่จะถูกฟ้องกลับนะไปฟ้องคดีแพ่งดีกว่าแล้วไปตามยึดทรัพย์บังคับคดีนะแต่ว่าก็แล้วแต่คนชอบนะฮะบางคนชอบรู้ว่าเสี่ยงแต่คนคงต้องขอลองนะฮะอยากลองมั่นใจว่าชนะนะผมก็ไม่รู้ว่าเขาไปดีลไปขายงานกันยังไงนะ มันยอดเงิน statement มันโอนกัน251ครั้งนะครับคุณผู้ชมครับ โอนเข้าโอนออกกันเป็นปีนะครับ นะแล้วมันจะเป็นฉ้อโกงอย่างไร เงินเข้าเนี่ย30กว่าล้านเงินออกที่ฝั่งลูกความผมโอนออกไปเนี่ยเกือบ ประมาณ29ล้านนะครับมัน diff กันอยู่แค่ประมาณ 2-3 ล้านเองนะครับแล้วมันจะเป็นฉ้อโกงอย่างไรผมถามหน่อยว่าคนเราเนี่ยนะครับ มันจะต้องโอนเงินเข้าออกกัน200กว่าครั้งเพื่อไปเอาเงินเขาแค่ 2-3 ล้านเหรอ มันก็ไม่ใช่ถูกต้องไหมรอดูฮะหนังม้วนยาวครับผมรับมาสู้ก็สู้เต็มที่แล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันในชั้นสืบพยานนัดสืบพยานกันอีกทีนึงเดือนตุลาคมนะฮะปลายเดือนนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังกันอีกทีนึงนะครับก็เมื่อวานก็ พอให้การ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำเรื่องประกันตัวนะครับก็ต้องทำเรื่องประกันตัวก็คดีนี้ประกันตัววางหลักทรัพย์ไปประมาณ 100,000 นะจากตอนแรกเนี่ยศาลตีวงเงินประมาณ 200,000 นะก็ลองยื่นไปก่อนประมาณ 100,000 นะวางเงินสดนะครับ ก็ศาลก็ให้ประกันตัวเรียบร้อยนะครับถ้าใครที่มีปัญหาในคดีอาญาก็ติดต่อสอบถามทนายเจเข้ามาได้นะครับหรือถ้าเห็นว่าคลิปของทางทนายเจมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสวัสดีครับ